เดี๋ยววันนี้เราจะเดินเข้าตัวเมืองของ Falun นะครับ ระยะทางประมาณ 3 กิโล เดินประมาณ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเดินไปโบสถ์นู้นนะครับ สองคนทั้งเมืองนะครับ เงียบมาก จ่ายเงินไม่เป็นจ้า ว้า หิมะตก หนาวมากเมื่อคืน เป็นคราบเกล็ดหิมะเลย อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ลื่นมาก ไป เด็กสองคนหนีออกจากบ้านนะตอนนี้ สวัสดีวันที่ 3 นะครับ เช้าวันนี้ อากาศติด-2 มีเกล็ดหิมะเกาะบนตัวรถเลย นี่ เป็น คล้ายๆไอซ์ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินเข้าตัวเมืองของ Falun นะครับ ระยะทางประมาณ 3 กิโล ใช้เวลาเดินประมาณ 1 ชั่วโมง
50นาที
สุดยอด ประมาณ 50 นาที
ชิวๆค่ะ
ชิวๆครับเดินไปเรื่อยๆ อากาศมันไม่ร้อนเหมือนบ้านเรา มันก็เดินได้ สบายๆ
ตายก็หนาวแล้วค่ะ
เรามามีเวลาน้อยนะครับ ต้องเก็บให้หมดทุกที่ จะมานอนตื่นสายไม่ได้ ช่วงนี้ไปไหนได้ก็รีบไป ไม่ได้มาบ่อยๆ ค่าตั๋วแพงนะ <laughs> ต้องใช้ให้คุ้ม ทุกวินาที
เย็นหน้ามาก แดดออกเลยโคตรหนาวเลย กี่องศาเนี่ย
แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะฉันว่า หรือว่าเสื้อฉันเป็นตัวใหญ่วะ
เสื้อเธอ ไม่ใช่เสื้อเธอ
เสื้อน่าจะสำหรับอุณหภูมิติดลบ
Winter winter
ไม่ได้เปิดเน็ตไง
มันจะเปิดไหน ชีวิต5 องศา
5 องศา feel like เนี่ยมัน feel like -1 เนี่ย
Feel like -1
ข้างบนอ่ะเห็นไหม
Feel like -1 Feel like 1เปล่า
เออ feel like 1
แค่1เององศาเนาะ ใส่ถุงมือดีกว่า
มีแต่เสียงนก เส้นทางให้คนเดินนี่ใหญ่เท่ารถยนต์เลยนะ
ก็จักรยานด้วย
รถวิ่งได้คันหนึ่งเลย เนี่ยเขาจะทำเป็น คนละระดับกับทางเดิน เหมือนฟุตบาท แต่มันเอาไว้เดินจริงๆ แล้วก็รถไม่มาขับ ปนกับทางเดินด้วย ข้ามทางม้าลาย ตลอดเส้นทางก็จะมี ทางเดินให้ คนสามารถเดินได้ตลอดเลย
เดินง่ายเดินชั่วโมงนึงก็เดินได้
เดินง่าย เพราะอากาศมันเย็น
เพราะอากาศเย็น
แล้วก็ถนนมัน เอื้ออำนวยด้วย
นั่งชิลได้
สวยนะ บ้านมันมีเงาสะท้อนกับแม่น้ำมันสวยดี ดูดิทุกคน วิวหมู่บ้านนั้นสะท้อนกับแม่น้ำ
พอแล้ว
เดี๋ยวตก ตอนนี้เราเข้ามา เกือบถึง ใจกลางเมืองแล้ว เริ่มมีตึก เป็นคล้ายๆอาคารพาณิชย์ เป็นศูนย์รวม community อันนี้น่าเป็นที่จอดจักรยาน นี่ห้างไม่เปิดเลย H&M Espresso House อันนี้นะร้านกาแฟ ที่จะมีทุกที่ ทุกคนสังเกตดูมันจะมีที่นั่งแล้วก็ถังขยะ มีถังขยะวางอยู่แทบจะทุกที่เลยในเมือง แล้วก็นอกเมืองด้วย น่าจะเป็น จุดที่ ทำให้คนทิ้งง่ายแล้วก็บ้านเมืองสะอาด
ไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรเปิดเลย เหมือนจะมีตรงนู้นเปล่า ว้าว
แต่ไม่สะอาดแล้วตอนนี้
บันไดสีรุ้ง หอมจังเลย
ไก่ทอด
เริ่มหอมละ เนี่ยครับคนส่วนใหญ่ในเมืองก็จะสัญจรด้วยจักรยานก็จะมีที่จอดตาม สาธารณะ ดูเป็นระเบียบดี แถวนี้เปิดแล้วนี่ เปิดบ้างเป็นบางร้าน
มาดูไป
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้กลิ่นมาจากไหนวะ <laughs> ตอนนี้9 โมงแล้ว ท้องเริ่มร้อง ได้กลิ่นอะไรหอมๆทอดไก่ ใช้เวลาเดินมา ตั้งแต่8 โมงเนาะประมาณ ถึง9 โมงชั่วโมงหนึ่ง ห้างส่วนใหญ่ที่นี่ร้านต่างๆก็จะเปิดประมาณ10 โมง ถึง6 โมงเย็น บางร้านนะ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรม โบสถ์นู่นปะ
ยอ
เดี๋ยวเราเดินไปโบสถ์นู้นนะครับ ไปเที่ยวดูโบสถ์กันก่อน นี่ทุกคน ด้านหลังก็คือเป็นโบสถ์ใจกลางเมือง ของที่นี่นะครับ สวยมากเลย เป็นหอนาฬิกาเนี่ย สองคนทั้งเมืองนะครับ ตอนนี้ <laughs> เงียบมาก ไม่มีใครเลยจริงๆ แล้วก็ร้านก็คือ ยังไม่เปิดสักร้าน ตอนนี้9 โมงจะครึ่งละ ไม่มีใครเปิดก่อนใครเลย ต้องรอถึงเวลาเท่านั้นมั้งถึงจะเปิดได้ ดูทุกคนดูดิ รอบด้านนี่คือ เงียบสงัด
เงียบ
คนไปอยู่ไหนกันหมด หรือว่าเขาตื่นสาย อยู่ในบ้าน
ตื่นสาย
มีรถวิ่งบ้างนะครับ แต่น้อยมาก ช่วงนี้คือเวลาตามล่าหาของกินนะครับ หาของกินยากมาก <laughs> ไม่มีไก่ย่างส้มตำ ย่างไก่ควันบึ้มๆเลย ฟาเรงแกลเลอรี่ แถวนี้มีลมว่ะ
วันนี้วันเสาร์อาทิตย์น่าจะเปิด8 โมง
เสาร์อาทิตย์เปิด8โมงถึง3ทุ่ม เจอแล้วทุกคน มีร้านเปิดแล้ว
เอาตังค์มา
ไม่ได้เอามา ขายอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ต Falun จริงด้วย นี่ เงียบมาก ไม่มีคนเลย น่าจะสแกนจ่ายเองหรือเปล่า นี่จะเป็นโซน อาหาร แซลมอน ใช่ปะ
แซลมอนแช่แข็ง
เป็นชิ้นเลย109ก็ประมาณ 300 4 ชิ้น
4 ชิ้น 109
โอ้ชิ้นใหญ่อยู่นะ
เอาไหม
เอาใส่เป๋าไปเลยเหรอ
จะมา
เดี๋ยวเราค่อยเรียก
แต่มันต้องรีบไอ้นี่เปล่า มันแช่แข็ง
นี่ครับ แซลมอนแช่แข็ง 4 ชิ้น 300ตรงนี้จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัว อันนี้คืออะไรนะ
น้ำแอปเปิ้ล
เหรอ น้ำแอปเปิ้ล กระป๋องละ12 โคน 30 กว่าบาท นี่ก็จะเป็นพวกแยม ชาร์ก
มีมาม่าโอเค
เหรอเออมี
มา ก็มี3 ซอง 20แต่ว่าเป็นเวจเจียน
มีมาม่าด้วย
ไอ้3 ซอง 20
3 ซอง 20
ตกชิ้นละ20 ซอง 20 บาท
3 ซอง 20
ก็60
อ๋อ ก็ประมาณซอง 20 บาท ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> อันนี้เป็นของกิน อันนี้เป็นเล ถุงเบอเริ่มเลย
ไม่ใช่เล
มันฝรั่ง แต่คุ้มนะ เยอะมากปริมาณข้างใน 34 โคน ประมาณถุงละ100อันนี้เป็นรสพริก ขนาดในซูเปอร์มาร์เก็ตยังไม่มีคนเลยทุกคน คนน้อยมาก แทบจะโล่งเลยนะ เงียบมาก เปิดประตูออกหอมมาก ที่นี่พิซซ่าถูกมากทุกคน ถาดละ100ถาดละ100ได้กี่ชิ้นวะเนี่ย ดูดิ เป็นถาดใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาไปเวฟที่บ้านกินได้เลย 33 โครน พิซซ่าฮาวาเอียน เคบับ มอสซาเรลล่า มีให้เลือกทุกหน้าเลย ตอนนี้หยิบขนมมา แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องจ่ายตังค์ยังไงนะครับ เพราะว่าไม่มี QR code แล้วก็ไม่มีคนเลย <laughs> ไม่มีใครเลย งงจ้า จ่ายเงินไม่เป็นจ้า ต้อง Google แปลภาษา ให้เขาจ่ายให้ไหม เขียนว่าอะไร ถุงใส่กระดาษ ถุงสิ่งแวดล้อม เฮ้ย อันนี้คือเอาถุงหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับกดเพื่อสแกนรายการค่ะ
อ๋อ
กดเพื่อสแกนรายการ
จะลองสแกนน้ำดูสิ
ประจำที่
ถุง วางลง ใช่ไหม แล้วก็เอามาสแกนตรงนี้ หรือเปล่า นี่ไง เขียนว่าอะไรวะ
ธุรกรรมจะถูกยกเลิกภายใน27 ปี
ธุรกรรมจะถูกยกเลิก แล้วให้กดอะไร
ช่วย ขอความช่วยเหลือ
อ๋อ พนักงานมาแล้ว <laughs> จ่ายไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวให้พนักงานมาช่วยแล้วกัน
With your card here.
อ่ะ ลองดู โอเค ก็เหมือนที่เราทำ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ หรือสแกนเลย
สแกน
หรือมันตอนนั้นมันยังหมุนติ้วๆอยู่เลย
ไม่เกี่ยววะ
เหรอ งานเข้า เปลี่ยนภาษาดีกว่า นี่ไง tap insert card เราแท็บไปแล้ว อ๋อ นี่ไง
แล้วก็ไปที่
สแกน อือฮึเรียบร้อย เอาไปนู่น
แล้วก็ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ แล้วก็ขนม
โดนัท
โดนัท โดนัท อ๋อ
รหัสอะไรอะ
ต้องใส่รหัสด้วยใช่ปะ
โดนัทเท่าไหร่ต่อชิ้นมันเท่าไหร่วะ
เนี่ย 11.9 เดี๋ยวฉันไปดูก่อน
ไปดูก่อน
นี่เราต้องมาดูนะครับ รหัส 11.95 โคน แล้วก็อันนี้ที่เราซื้อไป 12.95 โคน โอเค You sure แต่ทำไมนี้ไม่เขียนคนละราคา
มันราคาเดียวกันหมดเลยเพราะว่าที่มันเลือก
เหรอหรือว่ามันให้เลือกแค่อย่างเดียวใช่ไหม อ่ะงั้นจ่ายเลย ฉันเอาบัตรให้เธอยังวะ
แล้ว
เรียบร้อย เอาใบเสร็จแตะด้วย นี่แตะนี่แตะนี่
อะไรอะ
ซ้ายมือเนี่ย แตะลงล่าง ถึงจะออกได้
งงไปหมด เฮ้ยทั้งไร่ก็ถือว่า
แดดออกแล้ว
ถึงไร่ก็ถือว่า
นี่เขามีตู้ขายขวดด้วย
กินใช่ขายขวด
ขายขวด
น่าเอามาจากประเทศไทยเนาะ
เราลองขายไหม เดี๋ยวลองกินก่อนแล้วขาย
ไปกิน
หงไปหมด นู่นนั่งตรงนู้นน่ะ ตากแดดกันเลย กว่าจะจ่ายเสร็จนะครับ มือใหม่
มือใหม่หัดจ่าย
<laughs> งงไปหมดเลย เพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างจะ
ก็คือตัวเอง
ต้องช่วยตัวเองทุกอย่าง พนักงานมีแค่คนเดียว ซูเปอร์มาร์เก็ตโคตรใหญ่ นี่ได้มาแล้ว เลมอนโซดา เดี๋ยวนั่งกินตรงนี้เลย
อันนี้ก็ร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน
ใหญ่มาก อร่อย ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ ตอนนี้
ไส้อยู่ข้างใน
เหรอ
ใช่เหรอ
ฉันไม่ถึงไส้วะ
มันเป็นช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลต อันนี้สุด
นี่ไม่เคยกินเลย น่าจะหวาน
หวาน
หวาน แต่ไม่หวานมาก อร่อยอยู่ มีอะไรไม่รู้ มันม่วง
แต่จะไม่ค่อยมีคนนะ ถ้าไม่ใช่วันเสาร์ ถ้าไม่ใช่ศุกร์เสาร์ก็คือแบบจะเงียบๆดีแล้ว ก็เขาเป็นวันหยุดแล้วเขาก็มาทิ้งขยะกัน
ว้าว
เขาก็ทำความสะอาด
มาทิ้งแล้วก็มาเอาด้วย
คนซะก่อนหาจอดรถมา
ต่อคันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนะคะนี้จะออก
โอ้
ตรงนี้จะเป็นอ๋อมันไม่มีของดูดิ
อือ
บ้าบ้าบอ
เราก็จะทิ้งวางไว้ข้างหน้านี่ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าของดีๆก็จะเยอะกว่านี้ แต่นี่มันเหมือนแบบดูดิ
ไปหมดแล้ว
ตรงนั้นเอ้ยมีตุ๊กตาหมา
โอ้ เก้าอี้ก็สวยนะ
เห็นป่ะตรงนั้นอะเป็นจุด
อ๋อ
อันนี้คือหยิบไปได้เลยเหรอ
โซฟามีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ตุ๊กตา
ที่นี่ก็จะมีจุดทิ้ง สินค้าทิ้งของที่บ้านที่ไม่เอานะครับก็จะมาทิ้งไว้ที่นี่ด้วยแล้วก็ใครอยากได้ก็มาเอาได้ เป็นจุดสำหรับทิ้งของที่ไม่ใช้แล้ว มีเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะเลย อ๋อนี่คือตู้ใส่เหรอ
มีทิ้งเลย
ทิ้งเลย
ไม่เอาไหม
โอ้
จะโซฟาไหมอะ
อยากยกกลับไทยมากเลย <laughs> แต่เก้าอี้ตัวนั้นน่ะสวย
เฮ้ยเก้าอี้นะคะ นี่คืออะไร
อืม นี่เก้าอี้สวยอะ ยังใช้ยังสภาพดีอยู่เลยเนาะ อันนี้เป็นเบาะนวดมั้ง
ส่วนใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์
ใช่เออ
ที่วางเท้าด้วย
งั้นเขาน่าจะเอามา
สวย ว้าว
ใจกัน
แก้ว
ก็ไม่รู้
มีเป็นเซตเลยอะ <laughs> อยู่ไทยนี่เสียบิดหมดแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเยอะกว่านี้วันนี้มาดูให้
นี่ก็คือรถมาทิ้งของ
จะเอาที่บ้านมาทิ้ง
ตอนนี้เรามาเที่ยวนอกเมืองนะครับมาดู จุดชมวิวเมืองกันของ Falun ที่สูงที่สุดนะครับทุกคน เป็นลานปล่อยตัวของ ถ้าช่วงหิมะตกก็จะเป็น ตรงที่เขาเล่นสกีกัน เนี่ยนะทุกคนด้านบนนี่จะเป็นลานปล่อยตัว เวลาเขาเล่นสกี ก็จะไหลลงไปด้านล่างเลย น่าสนุกนะ เนี่ยทุกคนจุดปล่อยตัวสกีเขา จะขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลย แล้วก็จะ สุดยอด สวยมาก
น้ำแข็งน่าจะละลายแล้วแหละ
ข้างบนลมแรงมาก
อันนั้นโบสถ์ที่เราไปกันมาเมื่อเช้าอ่ะ
อันนู้น อ๋อที่เป็นหอนาฬิกาใช่ไหม
ที่ ใช่
ว้าว ข้างบนอากาศดีมากเลย ลมเย็น จุดที่สกี เหมือนจะยังมีหิมะอยู่นะ นี่นะทุกคน มันก็น่าจะเป็น กระเช้าดึงขึ้นไป แล้วก็ปล่อยตัวลงมา นู่นยังมีหิมะอยู่นิดนึง มีให้เห็นอยู่
In the winter.
ยังมีหิมะหลงเหลืออยู่ ถึงแม้จะนิดหน่อยก็ ยังมีให้เราเห็นนะครับ โชคดีมากเลย ได้เห็นหิมะครั้งแรก ในชีวิต
กองเกลือ
ไม่ใช่นาเกลือใช่ไหมนะ
นาเกลือ
ว้าวดูดิ มีดอกไม้ตามทางสีเหลืองๆ เฮ้ยนี่หิมะจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยหนาวเลยอะหนาวอะ
เฮ้ย
หนาวแล้ว
เฮ้ย เราเพิ่งเคยเห็นหิมะครั้งแรกนะเนี่ยทุกคน
เดี๋ยว ดูทางก่อน
เดี๋ยวจะพาไปดูว่า มันเป็นหน้าตายังไง ว้าเปียก นี่ทุกคน ยังมีหิมะให้เราเห็นอยู่ ว้า <laughs> เป็นยังไง อู้ ว้า อู้เหยียบหิมะครั้งแรก <laughs> อู้ โอ้เหยียบหิมะครั้งแรก <laughs> โอ้แข็งอะทุกคน ดูดิ เป็นก้อนเลย แต่มันสกปรกหน่อยนิดนึง
สกปรกแต่แบบว่า มันก็คือน้ำแข็ง
ว้าว <laughs> ว้าว เป็นน้ำแข็งเลย ว้า ทุกคนดูดิ
เป็นหิมะที่แบบนี่แล้วไง ใกล้ละลายแล้ว
สวยจัง มันไม่เหมือนน้ำแข็งแบบก้อนนะ มันละเอียด ยังเหลือเยอะเลย
สวยมากเลยอะ